สวัสดีครับ ร้าน pro gamer ครับ วันอังคารที่ 23 นะครับ กันยายนนะครับ ก็นี่ครับมีลูกค้าเข้ามาเป็นเกม PS1 นะ ก็ลูกค้ามี 2 รายนะครับเข้ามาวันนี้นะ ก็รายหนึ่งจะเป็นตัวนี้นะครับ ก็เจ้าประจำเลยอันนี้นะครับ ที่ชอบสั่งแผ่นเดียวแล้วก็ไม่ใช้โค้ดอะไรนะครับนะสั่งเกมเดียวอย่างเงี้ย นะแต่บางครั้งก็สั่งหลายเกมแต่ไม่เคยใช้โค้ดอะไรเลยนะครับ สั่งมา เกือบเกือบจะ50ออเดอร์แล้วมั้งนะหรือ30กว่าผมไม่แน่ใจไม่ได้นับเลยคือมาเรื่อยๆนานๆ ถ้าใครติดตามจะมาเรื่อยๆนะแล้วก็อีกรายนึงจะ5เกมนะครับ5เกมนะก็จะมีอันนี้ให้แปลงอันเดียวนะครับ อีก2อันนี้ไม่ได้แปลงนะครับ เพราะว่า3อันนี้มันจะเป็นโซนอเมริกานะครับให้แปลงอันนึงไม่แปลง2อันเนาะ ก็อัปเดตร้านนิดนึงนะครับไอ้ที่ผม เคยบอกว่ามันมีประกาศว่า จะเก็บค่าธรรมเนียมไอ้บรรทัดที่4ตัวที่4อ่ะนะครับในอัตรา 1.07% อ่ะนะครับ นะ ก็มันเพิ่งประกาศมาเมื่อวานแล้วที่ผม มันบอกว่า จะเริ่มใช้ตั้งแต่15กันยานะครับแล้วพอ15กันยาผมก็ติดตามมามันร้านของผมมันยังมีค่าธรรมเนียม3ตัวอยู่นะครับนะมันยังไม่มีตัวที่4มาที่มันบอกตัวที่4เนี่ยมันจะประกาศเก็บตั้งแต่15นะ15กันยานะครับเนี่ยมันเพิ่งจะมาแก้ไขประกาศแสดงว่าอันเก่ามันลบไปแหละพอมันไม่ได้เก็บแล้วมันก็เอาออกนะที่ผมบอกแจ้งเตือนปกติมันขึ้นอยู่นะครับแล้วมันหายไป นะเนี่ยแต่ทีเนี้ยมันขึ้นมันเพิ่งขึ้นมาเมื่อวานนี้เอง นะครับนี่ตัวนี้นี่เนี่ยเมื่อขึ้นมาเมื่อวานนี้เอง22กันยานะครับตอน 11 ครึ่งแต่ผมอัดวิดีโออะไรเสร็จไปแล้วนะผมก็เลยไม่ได้ดูมันเพิ่งขึ้นมาเนี่ยบอกว่าร้านของคุณได้ยกเว้นค่าธรรมเนียม นะฮะเนี่ยถ้าอ่านตรงนี้เนาะร้านของคุณได้ยกเว้นค่าธรรมเนียมโครงสร้างพื้นฐานแพลตฟอร์มเนี่ยที่ผมบอกไอ้ที่ว่าโครงสร้างพื้นฐานแพลตฟอร์มที่มันจะเก็บไอ้ 1.07% เนี่ยนะครับมันยกเว้นไปเนี่ยที่บอกมันจะ เนี่ยมันจะขึ้นที่บอกมัน จะ คิดค่าธรรมเนียมตัวนี้ตั้งแต่15กันยานะครับแต่ผมก็บอกมันบอกได้รับการยกเว้นก็15กันยาถึง30กันยาจะยกเว้นนะครับแสดงว่าร้านผมจะเริ่มเก็บ1ตุลานะ1ตุลาก็อย่างที่ผมบอกมันก็จะอัตรา 1.07% นะก็ เกม66บาทคูณไป 1.07% ก็คือ1บาทนะครับมันก็จะประมาณ69สตางค์มั้งหรือเปล่า นะ มันแผ่นละ66บาทโดนเก็บ 1.07% อ๋อ71สตางค์เลยนะครับแต่71สตางค์มันโดนจะถูกปัดเป็น1บาทนะก็เดี๋ยว1ตุลานี้ผมก็ต้องขึ้นเกมละบาทเกมละบาทหมดเลยนะครับนะมันขึ้นอย่างเงี้ย นะครับก็ต้องขึ้นเพราะว่ามันจะโดนเก็บเกมละบาท เนาะ และไอ้บรรทัดหนึ่งอ่ะมันจะปัดเศษด้วยไงนะครับ ไอ้ เวลาไอ้ค่าไอ้ เนี่ยคือตอนนี้มันโดนอยู่3ตัวนะครับนะ ค่าธรรมเนียมโดนอยู่3ตัวเดี๋ยวจะมีตัวที่4เนี่ย ค่าธรรมเนียมมันจะมีอยู่3ตัวที่โดนอยู่ นะครับอย่างมันก็จะคิดเนี่ยถ้ามันออกมาเป็นเศษสตางค์มันก็จะปัดเป็นบาทเป็นจำนวนเต็ม นะครับก็เดี๋ยวที่บอกจะมีตัวที่4นะครับอัตรา 1.07% คูณเข้าไปนะครับของราคาสินค้านะก็ที่ผมก็คูณแล้วมันได้71สตางค์มันก็จะขึ้นมาเป็นลบ1บาทนะก็คือโดน1บาทก็เดี๋ยวต้องขึ้นค่าสินค้านะครับ1ตุลาเนาะ ก็ช่วงนี้มันเพิ่งประกาศมาว่ายกเว้นร้านผมก็งงว่าทำไมของผมไม่มีแต่ร้านอื่นนะ ที่ในกลุ่มพวก Shopee อะไรอ่ะคนขายของใน Shopee อะไรเขามีเก็บกันแล้วไงนะครับไอตัวที่4เนี่ยนะแต่ของผมไม่มีมันได้รับยกเว้นครึ่งเดือนเนาะก็ประมาณครึ่งเดือนยกเว้น นะก็ยังไม่มีนะครับก็เดี๋ยว มันจะเพิ่งขึ้นนะ1ตุลาก็ขึ้นแล้วเดี๋ยว1พฤศจิกาก็โดนอีกเหรอวะ มันขึ้นทีๆเลยนะ ก็เนี่ยอันนี้1สิงหาเพิ่งขึ้นไป นะ1สิงหาแล้วก็มา15กันยาแต่15กันยาผมไม่โดน ผมโดนเป็น1ตุลานะ ก็ถ้ากับเว้น1สิงหาแล้วเว้นแล้วก็1ตุลาแล้วเดี๋ยว1พฤศจิกาก็จะเห็นว่าจะขึ้นอีก <laughs> น่าดูเลยว่ะมันปรับแต่1พฤศจิกามันก็อาจจะต่อยกเว้นหรืออย่างที่บอกมันอาจจะให้ส่วนลดต่อเหมือนเดิมก็คือเก็บเท่าเดิมต่อนะครับแต่มันบอกไอ้ที่ส่วนลดอ่ะมัน ที่มันประกาศไว้อ่ะ มันให้แค่3เดือนนะครับกันยาสิงหากันยาตุลาใช่แล้วพฤศจิกามันจะหมดมันบอกตั้งแต่1สิงหาถึง31ตุลานะของเดิมที่มันประกาศไว้ที่บอกว่าร้านที่เข้าร่วม โครงการส่งฟรีอ่ะตอนภายในระยะเวลาที่มันบอกอยู่อ่ะมันจะได้รับลด 15% นะครับไม่งั้น ส่งฟรีบวกโค้ดส่วนลดอ่ะมันจะโดนเก็บ 6% นะครับ 6% แล้วมันลดให้ 15% นะครับลดให้ 15% นะครับ ก็คือเนี่ยลดไป 0.9 นะครับ มันก็จะเหลือ 5.1 นะครับ นะ 5.1% แต่อันนี้ก็คือ 5.1% ค่าธรรมเนียมตัวเนี้ยยังไม่ได้รวมภาษีนะครับยังไม่ได้รวมแวตนะครับพอรวมแวตแล้วมันก็จะคูณอีก 1.07 นะครับก็เนี่ยจะโดนเก็บอยู่ 5.46 นะครับ 5.46% ก็คือไอ้ตัวนี้ ก็คือไอ้ตัวนี้ ไอตัวที่2เนี่ยค่าบริการเนี่ย 5.46% นะครับผมก็จะโดน4บาทมันบอกอยู่ว่า มันไม่บอกเปอร์เซ็นต์อยู่นะแต่ก็คือเนี่ยตัวนี้มันจะโดนเนี่ย 5.46 นะครับเนี่ยมันคือมันลดให้ 15% ไม่งั้นโดนเก็บ 6% นะครับแล้วที่บอกถ้าเข้าร่วมไอตอนที่มันตอบรับตอนนั้นนะเข้าร่วมผมก็กดเข้าร่วมไปพอดีที่ผมก็ตัดสินใจแล้วไงนะผมก็มี รู้อยู่ว่า1 สิงหาค่าธรรมเนียมอะไรมันจะขึ้นไงตอนนั้นนะครับแล้วมันก็ผมก็บอก มาอัดคลิปอยู่บอกว่าตัดสินใจเข้าร่วมไอ้โค้ดส่งส่วนลดด้วยดีกว่านะจะลูกค้าจะได้ใช้แล้วมันได้ลดอีก 15% นะครับจากเดิมที่ผมเข้าส่งฟรีอย่างเดียวมันเสีย 5% นะแล้วถ้าเข้าร่วมที่บอกเข้าร่วมส่งฟรีบวกส่วนลดด้วยนะครับมันจะเก็บเป็น 6% แต่มันให้ส่วนลด ถ้าเราเข้าร่วมตั้งแต่แรกเลยนะครับที่บอกส่วนลดเหลือ 5.1 นะครับ 5% จาก 5% ไม่รวมแวตถ้ารวมแวตแล้วก็คือ 5.35 นะครับแล้วก็ไอ้ 5.1 ไม่รวมแวต พอรวมแล้วก็จะเป็น 5.46 มันก็จะขึ้นจาก 5.35 มาเป็น 5.46 มันขึ้นมานิดเดียวไงนะครับผมก็เลยเข้าร่วมแต่ มันอยู่ในเกณฑ์ที่ราคาสินค้าผมโดนปัดเศษสตางค์พอดีนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าซื้อแผ่นเดียวจากที่ผมขาย65 บาทอะนะครับ มันเลยขายไม่ได้มันเลยต้องขึ้นเป็น66 บาทเพราะว่าเนี่ยเวลาซื้อแผ่นเดียวเนี่ย ค่าธรรมเนียมผมจะโดน11 บาท นะครับเนี่ยแล้วค่าของ66นะฮะมันก็จะพอดีกันเลยนะ66โดนค่าธรรมเนียม11 บาทมันขึ้นมาเป็น11 บาทที่บอกมันขึ้นมานิดนึงแต่มันโดนปัดเศษสตางค์ไอ้10 บาทเป็นกลายเป็น11พอดี นะครับแล้วก็ ค่าสินค้าผมต้องการ50 บาทนะครับแล้วก็ค่าแพ็คกล่องพัสดุ ในไอเวลาลูกค้าซื้อ1แผ่นน่ะก็ต้อง แพ็คกล่องส่งใบหนึ่งก็เสีย5 บาทเนี่ยมันจะหมดพอดี นะครับเนี่ยก็เลยขึ้นทีนี้ที่บอก ไอ้1 ตุลามีค่าธรรมเนียมตัวที่4โดนอีก1 บาทผมก็ต้องขึ้นเป็น67นะครับ ขาย67 บาทแล้วค่าธรรมเนียมมันจะโดนเป็น12 บาท นะเนี่ยก็ต้องทำอย่างนี้เนาะนอกนั้นก็ผมยังต้องการขายแผ่นให้ผมได้ยอด50 บาทเหมือนเดิมนะผมดึง50 บาทนี่ดึงมานานแล้วนะแล้วก็ค่ากล่องพัสดุก็ยัง ใบละ5 บาทอยู่นะครับเนี่ย นะก็ประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวพฤศจิกามันบอกว่าไอ้จากส่วนลดที่ผมได้5 เหลือ 5.1 อ่ะมันจะขึ้นไปกลายเป็น6เหมือนเดิมนะไม่รู้มันจะต่อโปรให้เปล่าแต่ส่วนใหญ่เนี่ย Shopee มันชอบต่อโปรให้นะ แล้วอย่างที่บอกเนี่ยไอ้15 กันยาจะมาเก็บสงสัยเพราะผมร้านผมเข้าร่วมอะไรแหละมันเลยยืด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 ไปอีก15 วันไม่เก็บ <laughs> นะก็โชคดีไป แล้วมันก็บอกว่า1 พฤศจิกาค่าธรรมเนียมมันจะไม่ได้ส่วนลดก็เดี๋ยวดูว่ามันจะต่อโปรให้หรือเปล่า ถ้าไม่ต่อโปรก็ต้องขึ้น นะต้องขึ้นอีก1 พฤศจิกาขึ้นอีก เนี่ยอันนี้แผ่นเนี้ยนี้แปลงนะครับนะ แผ่นอันนี้แปลงแล้วนะครับแปลงแล้วมันก็จะไปเปิดกับเครื่อง PS1 ที่เป็นเครื่องญี่ปุ่น นะครับที่แปลงอะไร มาแล้วเรียบร้อยได้คือเครื่องญี่ปุ่นเวลามันแปลงมามันแปลงไม่ครบหรอกนะครับมันจะแปลงแล้วมันจะมีปัญหา ปลดแผ่นเกมที่มันเป็นแผ่นอเมริกากับแผ่นยุโรปไม่ได้นะครับมันจะเล่นได้แต่แผ่นญี่ปุ่นนะครับ นะเครื่องญี่ปุ่นอ่ะ มีน้อยเครื่องที่จะไปแก้ชิปมันนะครับให้มันเล่นได้ทุกแผ่นได้ทุกโซน นะครับ นะมีน้อยเครื่องร้อยเครื่องอาจจะมีแค่หนึ่งเครื่องหรือไม่ถึงด้วยนะครับที่ว่าไปเปลี่ยนชิปมันให้เครื่องญี่ปุ่นมันเล่นได้ทุกโซนจริงๆนะ ในขณะที่ถ้าเป็นเครื่อง ไอ เนี่ย ยุโรปอย่างนี้ นะครับเนี่ยพออย่างนี้ก็คือยุโรปนะครับเครื่องญี่ปุ่นที่ผมบอกก็คือตรงนี้มันจะเขียนว่า NTSC-J นะครับก็คือเครื่องญี่ปุ่นนะที่บอกเครื่องญี่ปุ่นแปลงมาแล้วแล้วมันเปิดแผ่น เล่นได้ all zone เลยจริงๆอ่ะมันน้อยมากมันจะต้องไปทำงานเปลี่ยนชิปข้างในมันนะครับน้อยมากนะแต่ในขณะที่เครื่องยุโรปอันเนี้ย มันแปลงแล้วมันปุ๊บมันสมบูรณ์เลยนะครับอ้าว แผ่นเลยไม่ติดเลย ไอจุกมันหลุดนี่หว่า จุกไอ มันหลุดอีกแล้ว เพราะผมความเครื่องมันหลุดเลย เครื่องอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ NTSC UC ก็คืออย่างเงี้ยเครื่องอเมริกานะครับแปลงแล้วก็สามารถเล่นแผ่นได้ทุกโซนเลยนะครับไม่ต้องไปแก้อะไรเพิ่มนะแต่เครื่องญี่ปุ่นอ่ะเวลามันแปลงแล้วนะครับ ใส่ชิปแปลงลงไปมันจะปลดได้แค่แผ่นญี่ปุ่นนะครับแผ่นอเมริกากับแผ่นยุโรปมันจะปลดไม่ได้นะมันก็จะต้อง ไปเปลี่ยนชิปมันอีกนะครับซึ่งไอการเปลี่ยนชิปข้างในมันอ่ะที่ให้มันปลดแผ่นอเมริกากับยุโรปได้น้อยเครื่องมากที่จะทำนะครับเพราะว่าอะไหล่มันไม่มีนะชิปไอตัวนี้มันน้อยมากมันหายากนะ พอมันไม่ทำเครื่องญี่ปุ่นก็จะมีความไม่มีความสามารถเล่นได้ทุกโซนเหมือนกับเครื่องอเมริกากับเครื่องยุโรปนะมันก็เลย พอมันเล่นแผ่นอเมริกากับยุโรปไม่ได้ มันก็เลยต้องอาศัยการแก้ไขไฟล์ข้อมูลของ ที่แผ่นมันที่เกมมันนะก็เนี่ยตัวนี้ก็แก้ให้นะครับ พอแก้ให้เป็นอย่างนี้เนี่ยมันก็เครื่องญี่ปุ่นเอาไปเปิดก็จะเปิดขึ้นนะครับแต่2อันนี้จะเปิดไม่ขึ้นนะถ้าเกิดว่าลูกค้าเป็นเครื่องญี่ปุ่นที่ผมบอกแล้วไม่ได้เปลี่ยนไส้ในให้มันเป็น all zone จริงๆนะครับมันก็จะเล่น2แผ่นนี้ไม่ได้นะอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะเพราะว่า2แผ่นนี้ลูกค้า เลือกไม่ได้แปลงนะครับเนี่ยนะ เนี่ย คือแปลงเป็น Japan แค่อันเดียวนะครับไอ all zone 2อันนี้นะฮะ นะ แต่ลูกค้ารายนี้ก็ไม่ได้แปลงนะแต่เขาซื้อประจำเขาน่าจะเล่นได้หรือแล้วเขารู้แล้วแหละนะ ก็คือตัวเครื่องอ่ะมันแปลงไม่ได้ครบจริงๆไงนะครับถ้าเครื่องญี่ปุ่นนะ ถ้าแปลงครบจริงๆมันน้อยมากเลยที่เครื่องญี่ปุ่นมันจะแปลงได้ครบแล้วสามารถเล่นแผ่นใน อเมริกาตามต้นฉบับอะไรมันได้เลยอ่ะน้อยมาก น้อยน้อยเครื่องมากที่จะมันแปลงครบอย่างนั้นนะฮะพอแปลงไม่ครบก็มันเลยต้องอาศัยแก้ที่แผ่นแทน นะ ให้เครื่องมันเปิดเล่นได้นะครับ นะฮะอันนี้นะอันนี้คือแปลงให้แล้วเนี่ยแล้วก็ผมก็เข้าเล่นให้แล้วนะ เดี๋ยวผมเขียนแผ่นด้วย เนาะ อันนี้ไม่ได้แปลงนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึง เดี๋ยวเขียนแผ่นก่อน อันนี้มันไม่ได้แปลงเนี่ยมันจะเป็นที่บอกแผ่นโซนอเมริกาเปิดมาตรงนี้มันจะเป็นโซนอเมริกาแต่ทีนี้ถ้าเป็นเครื่องญี่ปุ่นมันจะไม่ปลดล็อกให้ไงนะครับมันจะไม่เข้าหน้านี้ให้เลยมันจะไม่เข้าเกมไม่เข้าหน้านี้เลยมันจะเหมือนอาการเครื่องเปิดแผ่นแล้วไม่ติดนะครับก็คือเปิดมาปุ๊บเนี่ยมันที่บอกผมว่าหน้านี้มันก็จะไม่เข้านะครับ ถ้าเครื่องหมายถึงว่าเครื่องญี่ปุ่นมันปลดล็อกแผ่นนี้ไม่ได้นะ มันก็จะมาอย่างนี้ นะครับแล้วก็มาเนี่ยหน้า memory card อย่างนี้เลยนะครับมันจะไม่เข้าเกมให้นะ ไอ้หน้าไอ้อเมริกามันจะไม่เห็นเลย นะครับ แต่ในขณะที่แผ่นที่แปลงแล้วเนี่ย ก็ขึ้นปกติเลยขึ้นเหมือนกันเนี่ยที่ผมลองให้ดูเลย นะแต่ทีนี้ที่บอกเนี่ยถ้ามันเป็นเครื่องอเมริกากับเครื่องยุโรปมันอ่านได้มันปลดได้มันก็จะเข้าหน้านี้ได้เข้าเกมได้นะครับ นะ เดี๋ยวผมทิ้งไว้แล้วกันทิ้งไว้ให้มันเล่น title อะไรไปก่อนแล้วอันนี้ ให้แปลงแผ่นหนึ่งนะครับก็ทำแล้วนะอันนี้แปลงแล้ว เนี่ยแผ่นที่มีการแก้ไขข้อมูลนะครับ ข้อมูลเกมมันนะข้อมูลไฟล์แผ่นมันนะครับผมก็จะมีเหมือนกับทำสัญลักษณ์ให้รู้ไว้ว่าแผ่นนี้แก้แล้วมีการแก้ไฟล์แล้ว นะเนี่ยเป็น J แล้วนะครับส่วนของแผ่นนี้ก็ไม่ได้แก้นะครับเนาะ นะ แล้วก็ผมโปรโมทนิดนึงเกี่ยวกับโค้ดนะครับเนี่ยลูกค้าในนี้ใช้ส่วนลดมานะครับก็คุ้มเลยนะครับเหมือนกับลูกวันนี้มีโค้ด 20% นะลูกค้าเนี่ยสั่งมาตอนที่เที่ยงคืนวันนี้พอดีเลยนะครับแสดงว่าวันนี้มีโค้ด 20% เข้ามาเนี่ยลูกค้า ซื้อของ5แผ่นมันยอดมัน330ลดไป66บาทเนี่ย66บาทจาก230ก็คือ 20% เลยวันนี้มีโค้ด 20% ให้ใช้ นะครับเนี่ยลูกค้าก็ใช้มามันก็เหมือนกับฟรีแผ่นหนึ่งเลยนะครับเพราะว่ามันราคาแผ่นละ66บาทนะครับแล้วมันลดได้66ซื้อ5แผ่นเหมือนกับลูกค้าฟรีแผ่นหนึ่งเลยเนี่ยนะครับแล้วลูกค้าจ่ายค่าส่งก็ศูนย์เห็นไหมเนี่ยใช้โค้ดอย่างเงี้ยมันคุ้ม นะมันเหมือนกับซื้อ5เกมแล้วฟรีแผ่นหนึ่งค่าส่งก็ไม่ต้องจ่ายจ่ายแค่ค่าของแล้วจ่ายแค่ค่าของราคา4แผ่นนะครับแล้วถ้าใครมี coin นะ ใครมี coin อ้าวไม่กล้องไม่ยอมโฟกัส นี่ใครมี coin ก็ใช้ได้อีกนี่ลูกค้าก็ใช้ coin อีก66นะครับเหมือนกับฟรีแผ่นหนึ่งแต่ coin จริงๆมันก็คือเงินของลูกค้าเองอะแหละที่บางทีที่บอกมันมีโค้ดเป็นคืน coin นะครับมันไม่ได้ให้ส่วนลดแบบทันทีอะนะครับบางทีมันให้ส่วนลดเป็นคืนเงินคืนอย่างเงี้ยเป็น coin เนี่ย นะครับถ้าเงินซื้อคืน 50% coin สูงสุดได้120 coin ซื้อขั้นต่ำ200เนี่ยอย่างอันเนี้ยถ้าผม พูดให้เข้าใจก็คือ ลูกค้าซื้อของขั้นต่ำ200นะครับลูกค้าก็ต้องจ่าย200ก่อนแต่พอซื้อเสร็จ มันต้องคำสั่งซื้อมันต้องสำเร็จนะลูกค้าจะได้รับ coin คืนครึ่งหนึ่งนะครับ 50% ลูกค้าซื้อของ200ก็จะได้ coin คืน100นะครับหลังคำสั่งซื้อไอ้ที่ใช้โค้ดตัวนี้สำเร็จ นะฮะก็คือลูกค้าต้องมีการซื้อของอะไรก่อนหน้าร้านผมมาก่อนนะถ้าจะหมายถึงว่าถ้าจะเอา coin อะนะหรือจะเอา coin ร้านผมก็ได้มันก็จะใช้ได้อยู่นี่อย่างเงี้ยเนี่ย แต่อันนี้มันแพง อันนี้มันต้องซื้อขั้นต่ำ1,000อย่างเงี้ย นะครับแล้วก็ได้เงินคืน 25% นะครับเป็น coin คืน แล้วพอได้ coin มาก็สามารถใช้ coin ในคำสั่งซื้อถัดไปได้ นะฮะ นี่มั้งตัวนี้ป่ะไม่ใช่ดิตัวนี้มันลด 20% แต่ต้องซื้อค่าต่ำ500ลูกค้าใช้ตัวไหนวะลด 20% แล้วนี่ป่ะนี่มั้ง เนี่ย ลด 20% แล้วขั้นต่ำ300ใช่เพราะลูกค้า5แผ่นมัน330นะลูกค้าใช้ตัวนี้มาน่าจะใช่เนี่ยวันนี้มี 20% นะแต่ต้องซื้อขั้นต่ำ300ถึงจะใช้ได้ นะครับ ก็ใครรู้แล้วก็เนี่ยไปกดเก็บโค้ดนะครับหน้าแรกของร้านหน้าแรกของแอปนะครับเข้ามาที่รถเขียวตัวนี้เนี่ยแล้วก็ไปกดเก็บโค้ดนะครับเนี่ย แล้วก็ส่งฟรีด้วยนะครับก็มีเนี่ยวันนี้มีส่งฟรีศูนย์เลย เข้ามานะครับก็กดเก็บ อ่ะเดี๋ยวผมเข้าเกมดีกว่าไปปล่อยไตเติ้ลมันวนอีกรอบนะฮะ ไตเติ้ลมันวน2รอบเลยเนี่ย กดเก็บเข้าเกมไปก่อนเข้ากดให้มันเข้าเกมไปก่อน ต้องตั้งชื่อก่อน นะ ก็ เก็บโค้ดนะครับแล้วก็ตอนหน้าชำระเงินนะครับกดใช้โค้ดนะฮะมันจะใช้โค้ดได้2โค้ดนะก็คือ1ส่วนลด2ก็คือ ส่งฟรี จริงๆมันต้องบอก1ส่งฟรี2ส่วนลด นะครับ นะเพราะว่าส่วนลดบางทีมันจะใช้ไม่ได้เพราะว่ายอดขั้นต่ำซื้อมันไม่ถึงแต่ส่งฟรีอ่ะซื้อร้านผมแผ่นเดียวก็ใช้ได้เลยนะครับเพราะว่าส่งฟรีมันขั้นต่ำ49เนี่ยแล้ววันนี้มีส่งฟรี0ด้วย นะครับมีให้เก็บด้วยปกติมันจะมีส่งฟรี49ขึ้นมาอยู่นะอยู่ไหนเอ่ยวันนี้ ไปซ่อนอยู่ตรงไหนวะ โค้ดส่งฟรีวันนี้ เอ๊ะมันไปซ่อนอยู่ไหนวะ ทำไมไม่มีวะ มันไปซ่อนแอบเฉยเลยไม่มีวะ วันนี้ส่งฟรีไม่ขึ้นวะไอ้ส่งฟรีขั้นต่ำ49อ่ะ แต่ทุกๆต้นเดือนนะพยายามเก็บเลยมันจะแจกให้อยู่ นะ โอ้เพิ่งจะ3แผ่นหนึ่งเหรอ โง่เด็ดไอ้นี่นะอ่ะนะฮะอันนี้ดิจิมอนนะ ลูกค้าอะไรมีอะไรลูกค้าใหม่ด้วยมั้งแต่ใช้โค้ดเป็นนะ ใช้คุ้มเลยนะที่ผมบอก ลอง กดดูประวัติเนอะเคยมีสั่งซื้อ ผมมาหรือยัง น่าจะยังน่าจะซื้อครั้งแรก น่าจะซื้อครั้งแรกอ๋อ เฮ้ยซื้อของครั้งสองครั้งแล้วนี่หว่า แสดงว่าซื้อครั้งแรกซื้อไปลอง สั่งแรมเพจ8ชิ้นอ๋อ เคยซื้อแล้วครั้งหนึ่ง8เกมเลยนี่ยาวเลย นี่ก็ไม่ได้แปลงนะออโซนหมดเลย ออโซนหมดเลย ซื้อไปรอบแรกแล้วก็แสดงว่าเครื่องออโซนแล้วเนี่ย ออโซนแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปสั่งไอ้แปลงไฟล์ให้เป็นใน ให้ไปเปิดกับเล่นเครื่องญี่ปุ่นนะ เพราะว่าซื้อครั้งแรกเขาเลือก all zone หมดเลยแล้วน่าจะเล่นได้แหละเพราะว่าเขาถึงซื้อซ้ำไง นะครับถ้าคือซื้อไปแล้วแผ่นมันไม่ได้นี่บานเลยนะเนี่ย นะอันนี้ก็ US เนี่ยเล่นไม่ได้แล้ว all zone เนี่ยอันนี้ก็ใช่นะอันนี้ยุโรปเนี่ยที่ผมบอกแล้วก็เลือก all zone นะถ้าเอาไปเราเล่นได้มีใน Red and Go เนี่ยที่มันเป็นญี่ปุ่นอยู่แล้วแล้วก็เนี่ย King of Fighter เนี่ยมีอยู่2เกมเองนอกนั้นสั่งเกมอเมริกามาหมดเลย6เกมนะเกมอเมริกา6เกมเกมญี่ปุ่น2นะสั่งมา8เนี่ยคือถ้าเครื่องปลดแผ่น all zone ไม่ได้นะเครื่องไม่ใช่ all zone จริงอ่ะมันจะปลดแผ่นไม่ได้นะฮะ นะแต่ที่ปลดได้ถึงสั่งซ้ำไงนะครับก็คิดว่าเครื่องลูกค้าก็น่าจะเป็นเครื่องยุโรปหรือเครื่องอเมริกาแหละแบบผมเนี่ย นะ หรือไม่ก็คือเป็นเครื่องตัวเล็กที่มันเขียนว่าเป็น all zone ตัวนั้นก็ all zone นะ เนี่ยถ้าใครมีเครื่องตัวเล็กแล้วเป็นในตัวเนี้ย เนี่ยใครมีเครื่องตัวเล็กแล้วมันเขียนอย่างเงี้ย เนี่ย NTSC J UC พอเนี่ย ถ้าแปลงแล้วมันก็ all zone เลยนะครับก็คือปลดได้ทั้ง3โซนเลยนะครับถ้าเป็นตัวนี้นะใครมีเครื่องตัวนี้ก็ all zone เหมือนกัน นะ อันนี้ยูกิเนาะ สวัสดีครับ ยูกิ รอบนี้ก็สั่งไอ้เกมญี่ปุ่นมา2เกมเนาะก็คือ2ตัวนี้ เนาะ แล้วก็อเมริกามา3 <laughs> รอบที่แล้วก็สั่งเกมญี่ปุ่น2เกมอเมริกา5ยุโรป1นะ อ้าวสงสัยไอ้เบ้าหลุดอีกแล้วมั้ง เบ้ามันหลุดหรือเปล่า ไอ้เบ้าไอ้นี่ ว่าเครื่องอีกรอบนึงว่ะ ที่พลิกดูใช่ป่าวะ <laughs> จำไม่ได้ละ ไอ้เบ้ายึดแผ่นมันหลุด แล้วมันทำให้เวลาใส่แผ่น ประกบเข้าไปมันไอ้นั่นแผ่นไม่แน่นน่ะแล้วมันจะหมุนไม่ได้รอบ พอหมุนไม่ได้รอบปุ๊บมันอ่านแผ่นไม่ได้ นะ ที่ผมไปทำหัวอ่านมาใหม่แล้ว ไอ้มีมือเปล่า2ตัวดาบ2ตัวธนูตัวหนึ่ง นี่ละกัน นี่ก็แผ่นก็เนี่ย loading ผ่านเข้าเกมได้เล่นได้ปกตินะครับแผ่นไม่ได้เสียอะไรไม่มีปัญหานะเนี่ยผมก็ test ให้แล้วเนาะ มันสู้ดีๆมันไม่ตกม้าเลยนะ ไอ้ตะกี้โดนฟันไปทีหนึ่ง เอ้ยมันจะอ้อมมาข้างหลังทำไมเนี่ยไอ้ตัวนี้ <laughs> แล้วตีเราโดนโอ้ตัวโอ้ย ตีเราโดนหลายทีเลยเว้ย มันโดนเยอะๆม้ามันหลุดม้ามันจะหลุด ขี่ม้าไปถึงหัวหน้าได้ไหมเนี่ย ทำ challenge น่ะ ขี่ม้าจนไปถึงหัวหน้า stage แรกเนี่ย ไม่ให้ม้ามันหลุด อันนี้อะไรนะ Metal Slug Metal Slug คนเล่นเก่งๆเนี่ยเล่นตัวเดียว stage แรกจบเลยนะหรือจบตัวเดียวจบทั้งเกมได้อะเก่งนะ เท่าที่ผมจำได้อยู่ในยุคผมอะ มันจะมีคนที่ชื่อดิวถุงมือดำอะคนนั้นชอบเล่นเกมยิงปืนแต่ส่วนใหญ่เขาจะเป็นเกมยิงปืนที่ใช้จอยปืนแล้วยิงเป้าเป็นเป้ายิงอะนะแต่ไอเกมนี้ผมก็เคยเห็นเขาเล่นนะ ไอ Metal Slug เนี่ยนะครับมันจะมีแต่ก่อนมันจะมี Metal Slug เกมตู้เนี่ยแหละแล้วเขาหยอดแล้วเขาเล่นนะตัวเดียวไม่ตายแล้วเขารู้จุดด้วยรู้จุดไอ้ที่มันเป็นจุดลับอะที่เวลายิงไปแล้วมันจะมีไอ้นักโทษตกลงมาแล้วมันก็ให้ปืนนะหรือไม่ก็บางทีจุดซ่อนของ จุดซ่อนไอ้พวกอะไรอะ ไอ้พวกซองจดหมายไอ้พวกของที่มันเก็บแล้วมันได้เงินอะได้แต้มอะ มันจะมีเนี่ยจุดลับบนฟ้า เขารู้หมดเลยนะ แต่ก่อนเนี่ย แต่เดี๋ยวนี้ดิวไอ้ถ้าใครไม่รู้จักอะไรคือเขาเสียชีวิตไปแล้วนะ นะ ก็เป็นคนหนึ่งที่เก่ง เอ้ย ว่าแล้วมันต้องโยนมาพอดีระดับไอ้ปลายขาด้วยนะ ถ้าไม่กระโดดหลบโดนนะ มันโยนขึ้นมาพอดีเลยนะไอ้ระเบิดเนี่ย มันจะมีพวกจุดลับแต่ไอ้นี่จะไม่เคยเจอเฮ้ยเดี๋ยวโดนอีกเปล่า เสียวโดนที่ผาย มันจะมีจุดลับที่ยิงขึ้นไปบนฟ้าแล้วมันจะมีเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นไอเทมที่มันเก็บแล้วได้คะแนนอ่ะ หรือไม่ก็เป็นนักโทษร่วงลงมาแล้วนักโทษมันก็จะให้ของให้ปืนเราอะนะ เขารู้หมดเลยเขายิงตรงไหนมันมีเขาก็จะยิงขึ้นไปเปิดจุด อันนี้ผมเห็นจากของจริงเลยนะที่เขาไปเล่นให้ดูอ่ะ ไม่ใช่แบบ ไปคลิปเป็นคลิปวิดีโออะไรนะเคยเห็นเขาไปเล่นเจอเขาอยู่ เล่น Metal Slug ตัวเดียว แต่ก่อนเกมตู้มีเนี่ยแหละ Metal Slug เนี่ย นะครับโอเคเนาะแต่ผมจำไม่ได้ว่าภาคนี้หรือภาค X วะ ที่มันเป็นเกมตู้ไม่รู้ว่ามันเอามาลงเกมตู้อะ แล้วภาคนี้ไม่เห็นมันจะมีไอ้ที่บอกยิงขึ้นฟ้าแล้วมันจะมีไอเทมลับเลยมันต้องเป็นภาค X เปล่าผมไม่แน่ใจ ภาคนี้เหมือนไม่เจอเลยเนี่ยผมก็ยิงขึ้นฟ้ามันก็ไม่เจอร่วงลงมานะ แต่ภาค X จำได้ว่ามันยิงนิดนึงมันก็จะเจอแล้ว ยิงขึ้นมันเป็นฟ้าแล้วมันก็จะเจอ อ่ะนะครับนะประมาณนี้นะเราลองให้ครบละนะครับ30 นาทีเลยวันนี้คลิป นะ อ่ะโอเค <laughs> ลองนะ ก็ไว้ผมนะครับครั้งหน้านะโอเคขอบคุณครับผม